รวมสองคนแล้วนะครับ เพราะวันนี้เรามีวสันต์ด้วยนะครับ
เออ
อยู่ตรงกลางเลยนะครับวสันต์คลับเลย
เมื่อกี้ลองไปยืนดูฮะ จริง ๆ ถ้าสมมติมีเราสองคนยืนข้างๆ นี่มันก็เท่เหมือนกันนะ
สุดยอด
ซ้อมโพสถือการ์ด
นี่ ทุกคนกรี๊ดให้เขาให้เขาค้างไว้ค่ะ กรี๊ดค่ะ กรี๊ดค่ะ
มาเป็นวัสันคลับด้วยกันสิครับ
มาเป็นสีเขียวเหนียวซับด้วยกันนะครับ
รักตรงนี้ เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญค่ะ ปรบมือดัง ๆให้ทั้งคู่อีกทีหนึ่ง
สวัสดีคร
สวัสัดี
ค่
บ สวัสดีคร
ครับ
ับ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เต้ากับออฟโรดนะคะ โอเค ละครกำลังเข้มข้นเลยตอนนี้คุณสูงมากเลย เดี๋ยวฉันยืนตรงนี้
ครับ
เดี๋ยวจะให้น้องไปซับหน้ากับถอด in-ear ก่อนไหม
ได้ครับพอดี
อ่า
หรือว่าจะไปเติมศิลาห้าสี
อุ๊ย
โอ้ย
ให้เขาไปเติมศิลาห้าสีก่อนไหมก่อนที่
ไม่ต้องเตะครับ เพราะว่ามีผมอยู่ข้างๆอยู่แล้ว
เออเออใช่
คุณแน่ใจได้ยังไงว่าที่ผมดีขึ้นเนี่ยเป็นเพราะคุณ
โอ้โหโอ้เดี๋ยวคุณก็ไปกิ้งตกโซฟาแล้วตกพื้นอีกหรอก
ใครจะเป็นคุณคนเดียวล่ะ
ดิฉันไม่สนใจตอนคุณกิ้งตกพื้น ดิฉันสนใจตอนล้มในอ่างมากกว่า อ่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอไป touch up กันก่อนดีกว่านะครับ
ไปถอด ไปถอดศิลาห้าสีก่อนนะคะ
เด็กบ้าทำอะไรก็ไม่รู้
ได้ใช่ไหมโอเค ในระหว่างนี้